ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราสำหรับคนรักรถทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในซูเปอร์คาร์ระดับตำนานแห่งยุคสมัย นั่นก็คือ Ferrari F8 Tributo ปี 2026 ถึงแม้ว่า Ferrari จะหยุดสายการผลิตรุ่นนี้ไปตั้งแต่ปี 2023 แล้วก็ตามแต่ในปี 2026 มันยังคงครองใจแฟนๆ ได้อย่างต่อเนื่องด้วยการปรับแต่งพิเศษการจดทะเบียนใหม่และโชว์รูมที่จัดแสดงเวอร์ชั่นแต่งพิเศษสีดำสุดล้ำ วันนี้เราจะพาคุณชมรายละเอียดทั้งหมด ทำไม F8 Tributo ถึงยังโดดเด่นไม่เสื่อมคลาย เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่ทุกคนต้องสะดุดตา นั่นคือดีไซน์ภายนอก Ferrari F8 Tributo ปี 2026 มาในเฉดสีดำเงางามดูดุดันและโฉบเฉี่ยวราวกับแกะสลักจากหินออบซิเดียน ด้านหน้ามีดีไซน์แบบ S-Duct ที่ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังช่วยเพิ่มแรงกดอากาศได้ถึง 15%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง 488 GTB ไฟหน้า LED ทรงเพรียวสปอร์ตและฝากระโปรงที่มีเส้นสายคมชัด ช่วยเน้นย้ำถึงจิตวิญญาณของรถแข่งอย่างแท้จริง ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบให้ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีช่องระบายอากาศด้านหลังประตูที่ออกแบบมาอย่างประณีต ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วสีดำหรือคาร์บอนไฟเบอร์เข้ากันได้ดีกับตัวถังสีดำเงาเสริมความดุดันและลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ด้านท้ายรถไฟท้ายแบบวงกลมคู่สะท้อนเอกลักษณ์ของ Ferrari ยุคคลาสสิก พร้อมช่องระบายอากาศและ diffuser ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ เพิ่มทั้งความหล่อและสมรรถนะ เข้ามาดูภายในกันบ้างภายในห้องโดยสารของ F8 Tributo สีดำคันนี้ได้รับการตกแต่งด้วยหนังแท้และอัลคันทาร่าสีดำ พร้อมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงหรือเหลือง เพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน คอนโซลกลางและแผงประตูตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ ส่วนเบาะนั่งแบบ bucket seat ถูกออกแบบมาให้กระชับเข้ากับสรีระ รองรับแรงเหวี่ยงขณะเข้าโค้งได้อย่างยอดเยี่ยม พวงมาลัยแบบ F1 ของ Ferrari เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ มาพร้อมไฟเปลี่ยนเกียร์ LED ด้านบนปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Manettino Switch สำหรับปรับโหมดการขับขี่และ paddle shift ที่ติดตั้งอยู่กับคอพวงมาลัยไม่หมุนตามพวงมาลัยช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำแบบรถแข่งจริง ระบบหน้าจอแบบดิจิทัลแสดงผลทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารทำให้ทั้งสองฝั่งรับรู้ถึงความเร็วและรอบเครื่องยนต์ได้พร้อมกัน ในส่วนของเทคโนโลยี F8 Tributo มาพร้อมระบบ Infotainment ที่เน้นความเรียบง่ายมีการรองรับ Apple CarPlay ต้องเลือกเพิ่ม แต่ไม่มี Android Auto ระบบเสียง JBL ระดับพรีเมียมให้เสียงที่คมชัด ในขณะที่ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวาใช้งานง่ายและเย็นเร็ว แต่ไม่มีไฟ Ambient Light หรือจอแสดงผลตรงกลางแบบรถยุคใหม่ เพราะ Ferrari ต้องการให้ผู้ขับโฟกัสกับประสบการณ์การขับจริง ๆ มาถึงหัวใจของรถคันนี้ สมรรถนะ Ferrari F8 Tributo มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ความจุ 3.9 ลิตร twin turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 720 แรงม้าแรงบิด 770 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 2.9 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเกียร์เป็นแบบคลัตช์คู่ 7 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วแทบไม่รู้สึก และระบบช่วงล่างที่สามารถปรับโหมด Bumpy Road ให้ขับนุ่มในเมืองหรือ Race สำหรับขับทางโค้งแรงๆได้อย่างแม่นย ราคาของ Ferrari F8 Tributo ในปี 2026 นั้นขึ้นอยู่กับการสั่งพิเศษและตกแต่งเพิ่มเติม ราคาพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ 270,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9.8 ล้านบาท แต่เมื่อรวมออปชั่นคาร์บอนไฟเบอร์ พวงมาลัยและระบบเสียงพรีเมียม และชุดแต่งต่างๆ ราคาสามารถพุ่งสูงเกิน 350,000 ดอลลาร์ หรือมากกว่า 13 ล้านบาทในไทยหากนำเข้าแบบส่วนตัว สุดท้ายนี้ Ferrari F8 Tributo ปี 2026 อาจไม่ใช่รุ่นใหม่จากโรงงานแต่ด้วยดีไซน์ที่ไร้กาลเวลาสมรรถนะที่ไร้ที่ติและการตกแต่งแบบจัดเต็มโดยเฉพาะในเวอร์ชั่นสีดำ ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่ดีที่สุดในโลก และยังคงครองใจคนรักความเร็วไปอีกนานหลายปี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่หลงใหลในซูเปอร์คาร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ